สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่อง มลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะคะ แอดก็เดินทางมาตามแนวทางพ่อคำพันธุ์นะคะพ่อคำพันธุ์งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ถ้าตัด 2 ตัวค่ะ เข่าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะ แนวทางพ่อคำพันธุ์นะคะเพิ่น ให้นะคะให้ต่องวดเลยเนาะค่ะ เมื่อนี้นะคะแอดกัดมาตามต่อนะคะเพราะว่าเพิ่นเป็นสูตรคำนวณนะคะ ออกปุ๊บสามารถทำต่อได้เลยเนาะค่ะบ่ต้องรอนะคะบ่คือเลขฝันนะคะ อ่ะสำหรับแนวทางของพ่อคำพันธ์งวดวันที่ 16 เนาะค่ะพฤศจิกายน 2568 ที่จะถึงนี้เฮาจะมีตัวเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดให้ FC เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า อ่ะสำหรับนะคะท่านไหนที่รับชมอยู่นะคะ เช็คนะคะภาพสัญญาณ ให้แอดแน่ภาพชัดเสียงชัดบอนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะที่แอดนำมา เสนอ FC เนี่ยก็ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเขามีรุดนะคะงวดใดที่ เขา นะคะก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะแต่ส่วนมากคำนวณนะคะ ของแต่ละอาจารย์ที่แอดตามให้ติดตามให้ก็จะแม่นนะคะแม่น เนาะค่ะ อันนี้รถพอจอยคันกลับหัว คันกลับหัว6กับ9ใน3ตัวตรงเลยเนาะค่ะ
ครับผม นี่นะ ก็ได้กินได้ท่าน ประตูเงินประตูทองเปิดอาไว้รอรับแล้ว
ผู้ใดพ่อประตูเงินประตูทองเปิดอ้ารับนะ
452นี่แหละครับผม
ตัวเดียวนี่บ่
ครับซุ่มนั้นก็ร่องไว้เนี่ย
โอเคครับพ่อขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับผมขอบคุณกันเด้อเอาเฮงส่งเฮงรวยๆปังกันเด้อ
หุย มันคือขอบคุณกันแล้วพี่น้องท่านบ่นอท่านบ่นอท่านบ่นอบานนี่
จะพาไปพาไปพ่อ
เอาเอา
ท่านบ่นอท่านบ่นอ
นี่ มนตการข้างมา
โอ้ยลืมมนต์การเราลงก่อน
มาฮอดคือขอบคุณ
เอา
เอาลงกันพ่อเอาลงกัน
อืม ตายตายตาย
มาฮอดขอบคุณแล้วว่าซั่น
ลง
เออ
อุ้ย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 
มาทีหลังฟังไหม
เรามาที่หลังเราอยู่ไกล
อ้าวเราสู่เพิ่นฟังไหมพ่อ
นี่ล่ะ ที่หลังนี่แห้งแขนเพิ่นว่า ลูกหลามุ่นแขนเด้อ FC
อืม
เอาบ้างซะก่อนพ่ออย่าพึ่งยก
อยู่ไกลปานใดก็มาเนาะ
จ้ะ
อืม หยุด โอ้เดินทางมาไกลเอามาที่หลัง
อุ้ยได้ยินว่าเขาทั้งบนทั้งล่างที่บางเนืองแม่นบ่พ่อ
เอา ครับผมครับผม
ป๊าดคือแม่นคักแม่นแน่แท้
เอาสาธุครับผม
วันนี้
งวดนี้เลยครับที่เขา
หืม
งวดนี้สิเขาสามตัวหรือหกตัวหมดครับผม
วันนี้สิเขาทั้งสามตัวเลย
เออ
เอาสามตัวไปก่อนนี่
คักบันพ่อยังคักบัน
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปโทษ
นี่ละนี่ละหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
ป๊าด
บ้านหลักแสนหลักหมื่นหลักพันก็ว่ากัน
พ่ออย่าฟังยก
หลักแสนหลักหมื่นหลักพันค่อยว่ากัน อันนี้เอา หน่วยสิบร้อยไปก่อนก็คือสามตัว
ครับผม ครับผม
ตรงๆไปก่อน
ครับผม
ส่วนรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวพ่อสิหามาใส่ให้
ครับอันนั้น
แม่นบ่จ้า
มันเอาแต่อัน คนมักคนไปซื้อเอาลอตเตอรี่เลยละบ้านนี้
ค่ะ
รุ่นกันเบิ้ง
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เป็นสูตรคำนวณของพ่อเลย
ว่าอันนั้นผมก็ฝันอันนี้ผมก็ฝันนี่ครับนี่
หือ
ฝันนี่เรียกฝันนี่
เอ้า ว่ามันสูตรคำนวณเป็นเลขฝันบ่พ่อ
ครับผมเรียกฝันครับผม
อันนี้ บานนี้งวดนี้พ่อฝันต่องวดบ่
ครับฝันเมื่อคืนนี่แหละครับผม
เอาสู่ฟังเนี่ยคือบ่ท่านได้
ฝันว่าสิเนาะฝันว่ามียิ่งมาหาผม ว่าจะมา เอามาอย่างเราผมมาหาเจ้าสิเอามาว่าแม่เจ้า คนว่าเป็นบ่ได้ว่านั่นบ่คนบ่ว่าอย่างที่เนี่ยโอ้ย ผมเลยว่าที่คอยบอกไงเป็นเพื่อนเดียวเงินใส่ไว้ที่มองไม่ได้ยิ้ม เนี่ยมองประมาณมืดเดียวมันบ่เดียวบ่ยังไงเนาะผมปวดเหี่ยวผมลุกขึ้นมาตีสี่ผมก็เลยไปเหี่ยว
ค่ะ
บัดลุกขึ้นมาแล้ว บ่ได้แล้วบัดนี้ เนี่ยสำเนียงความฝันของผม
ฝันน้อย
ครับเนี่ยสำเนียงละไอ้แม่งมาถึง3 นาทีจ่อยโอ้ แม่นแล้วเด้อบัดนี้ว่าผมคิดว่าฝันต้องงวดเด้อว่าแม่นนี่นี่
ๆค่ะ วันนี้พ่อมาตีความฝันเป็นตัวเลข
ครับผม
พ่อตีได้ละจ้า
ครับ452นี่แหละครับผม
ฝันที่ว่าฝันผู้ยิ่งมาหานี่
ครับผม
ตีเลขออกมาสามตัวได้
452
เม็ดเดียว
ครับซุ่มนั่นก็ร่องไว้เนี่ยผมมั่นใจตัวเนี่ย452นี่ละ
ตัวร่องมีตัวใดแน่พ่อที่สิให้ร่อง
ร่องลงมากก็มี463กับ572แล้วครับ
ขันสองตัวเดี๋ยวบัดนี้พ่อ
สองตัวก็ไล่ที่พี่แล้ว63 52 72พี่แล้วครับผม
หรือว่าในสามตัวนั่นให้ FC เพิ่นไปตัดเอาครึ่งวัดที่ผ่านมาน่ะแม่นบ่จ้า
ครับผม
มั่นใจบ่พ่อ
3 ล้านเปอร์เซ็นต์
บู
อุ
ย้
ย
คือ 52
มาจาก พ่อคำพันธ์ 3
อย่าลืมกลับน้ำเลยเด้ออย่าลืมกลับน้ำเนี่ย
ตัวใด ตัวใดก็พ่อมั่นใจ
452
มั่นใจ3 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
ตัวเดียวเน้นๆเลยตัวนี้
พ่อคำพันธ์ 3 ล้าน
มีตัววิ่งตัวยังของพ่อให้ FC บ่พ่อ
ให้อยู่ครับวิ่งหาเด้อ
ว่านี่หา
ครับหา3 ล้านเปอร์เซ็นต์
มาเทิงหรือมาตารางนี่พ่อ
บนครับยิ่งบนอย่างเดียว
โอ้ บ่ต้องลงลุม
ครับยิ่งบนอย่างเดียว
อ๋อ FC ฟังพ่อดีๆเอ้าใส่ละตัวเลขพ่อได้เขียนไว้บ่
นี่ครับผม
เพื่อ FC ฟังบ่ท่านจดเอาแคปเอา นี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางพ่อคำพันธ์นะคะต่องวดให้เลยก็สิมีคำนวณให้น้ำแล้วก็ฝันแต่ส่วนมาก คำนวณได้แล้วก็สิมาฝัน แม่นว่าพ่อ
ครับผม
เด่น5 3 ล้านเปอร์เซ็นต์ พ่อเราว่า
พ่อคำพันธ์3 ล้าน
โอ้ฉายาพ่อคำพันธ์3 ล้านบ่
แน่น
โอ้
เอา
อ่ะพี่น้อง
ลงไหนครับ
นั่นเด้อเห็นชัดแล้วล่ะเนาะเบอร์โทรพ่อก็โทรตามนั่นเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผมนะครับอย่างละ
ตามที่เขียนให้ผู้ใดอยากมาถาม สูตรมีโตเด่นโตมันใจว่าบ่หลุดก็มาใส่ของพ่อได้
ครับผม
หรือว่าอยากโทรมาเล่นมาคุยน้ำกันสามารถโทรมาหาเราโดยตรงเลยเด้อ FC แต่ว่าตัวเลขแนวทางนี่มีเปลี่ยนแปลงบ่พ่อ
บอครับแต่ว่ามือเอาทีเด้อเอาวันที่15มาเนี่ยหามูเจ้ามูเจ้าโค้งมาทั้งแดงที่ใส่กับวันที่15เนี่ยผมจะเน้นให้คือเดียว
ตัวเดียวหางเดียวบ่พ่อ
ครับคืออันนี้มันคือข้อหมายว่าผมให้นั่นสิหรอกแต่ว่ามองเจียวก็คักของมือวันที่15เด้อ
ค่ะ มองเสียวคักๆวันที่
แต่ว่าเนี่ยผมก็มั่นใจว่า3 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าให้เที่ยวกลับมาอีกไอ้เที่ยวให้เที่ยวมีจังว่าบ่เลยนั่นก็มาหาผมมาหาผม
เออ
ให้โค้งให้ตามาแน่
ครับผม นี่ละผมบอกเน้น
ค่ะ
เอาพ่อโซ่ให้แม่จักหน่อย
ครับผม
มาทางพี่จักหน่อย อ่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอนะคะผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอตัวเลขของพ่อคำพันธ์3 ล้าน ว่าจะได้ก็พ่อให้มาจะได้ก็
วันที่15มาอีกจะรอบเนี้ย
วันที่15
ครับ15พฤศจิกายนนี่ละ
ให้มาอีก
ครับผม
เป็นจะได้จึงให้มา
ไอ้ที่ผมเรียนนะครับเอาให้ตัวนี้บอกเอาผมก็เอาอีกนิดน้อยผมคงมั่นใจผม พอผมมั่นใจ3 ล้านเปอร์เซ็นต์หมดละแต่ว่าผม กลับมาหาผมวันที่15อีก
มาเบิ่งตัวเด็ดบ่พ่อ
ครับไอ้มันเขาก็คือว่ามีเท่าไรก็มี100ก็ทุ่ม100รถไปซื้อรถลอตเตอรี่
ไป วันที่15นั่น
ครับผม
วันที่ 15นี่สิเอาตัวทุ่มบ่
สิชั่ว
ครับผม
ตัวที่สิทุ่มก็คือวันที่ 15
ครับผมนี่ละมันเดี๋ยวห้องได้ไว้เฝ้าซื้อ มันหาเทียมมันบ่แน่ อาจเลขนี่ อาจจะ อาจอาจมันจะเป็นอยู่ หลักร้อย แต่ว่าสองตัวนี้ มา3 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว ถ้าเทียมหลักร้อยมันเปลี่ยนมันก็บ่แน่
โอ้ ตัวหลักหน่วยหลักสิบนี่มาแน่นอนแล้ว
ครับ
เพื่อหลักร้อยเปลี่ยน
ครับผม ครับมันก็บ่แน่แต่วันที่15กลับมาเนี่ยถ้าเทียมบ่ติดธุระไปพุ่นมาพี่ว่า
โอ้ ให้โค้งให้ตามมาแน่ขันอยากได้เนาะ
ครับผม
ขันอยากได้เด็ดเด็ด
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวอีพ่อเอาว่างไว้ก่อนก็ได้จ้ะพ่อ
ครับ
ค่ะ พ่อคำพันธ์นะคะ มั่นใจ3 ล้านเปอร์เซ็นต์พ่อคำพันธ์ฉายาไม่เพิ่น คักทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมา งวดนี้เนาะค่ะ FC ผู้ใดที่ อยาก ได้แนวทางของพ่อนี่เด้อ แคปหน้าจอเอาคักๆเด้อ ย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้น แต่ว่าโค้งสุดท้ายพอแล้วว่าไปไสก็ให้โง่ขึ้นมาหาเล่าแน่วันที่5
ครับ
แคนๆให้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หรือว่าเพื่อมีฝันอีหยังเพิ่มเติมอีก
หาเทียนนั่นนั่นเนี่ย
ดีบ่ดีได้ตัวข้างล่างมานำแต่ว่าอันนี้พ่อแล้วมั่นใจเทิงมี
มันมีแตะบน มีแตะบน
เอานี่ละเป็นของพ่อคำพันธ์งวดวันที่16พฤศจิกายน2568เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
มันหมานได้ FC เด้อสำหรับแนวทางพ่อคำพันธ์ ขอบคุณพ่อคำพันธ์หลายๆจ้า
ครับผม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 
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สองเฮงเฮงรวยๆปังๆเด้อประตูเงินเปิดแล้วเด้องวดนี้ประตูเงินล้านเปิดแล้ว
ประตูเงินเปิดแล้วพี่น้อง
ประตูเงินล้านเปิดแล้วบ่พ่อ
พอได้เขามาทำบุญทำทาน เงินไหลเข้าบัญชีทุกบ้านทุก ลูกค่าเลี้ยนไอ้เบิ้งผม ไอ้ว่ามันกับบ่ซื้อบ่ว่าหยังแต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้หลายซอยรัฐบาลเฮา บ่เนี่ย
สนับสนุนรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ซื้อน้ำกัน 10 คนถือผู้หนึ่งยี่ดีขนาดเขาอยู่นั่นเขายังถือเนาะ
ค่ะ
ประตูขึ้นล้านเปิดไหมพ่อ
เขาได้ 452เนี่ยครับผม
452
ครับผม
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ